สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชม วัวบราห์มัน ในเลือดผสมสายพันธุ์บราห์มันนะครับ นี่เหล่าบรรดาลูกๆเขา ปีนี้ได้ ลูกๆเขาตัวเล็กนี่ก็ได้4ตัวครับ ฟางให้ฟาง ไม่มีที่ปล่อยครับตัดหญ้าให้ฟางผสมปะปนกันไป เริ่ม จะโตแล้ว จะโตแล้วโตหน่อยหนึ่งเราก็จะ โตเป็นสาวเราก็จะปล่อยนะครับตัวผู้รุ่นตัวผู้ในเงิน คัดตัวเมียเก็บไว้สวยๆไว้ ต่อยอดต่อไปตัวเมีย คัดตัวเมียเก็บไว้เลี้ยงต่อ ก็กินฟาง อร่อยกินเอากินเอานะครับ กิน ไอ้นี่เงินตัวผู้กินเต็มปากเต็มคำดี ตอนเย็นก็จะมาบดหญ้าให้นะ กินหญ้ากินฟางผสมกันไป พี่สาว บรรดาไล่เลี่ยกันตัวนี้ โตเป็นพี่เขา มันดี เป็นพี่เขาตัวนี้ สุดท้องทางนู้นอเมซอน คนรองก็เนเงิน พี่สาวโตชุดโตอันดับหนึ่งเขาเลยนั่นสร้อย ทอง เป็นสาวแล้ว พร้อมผสมแล้ว ยังไม่เห็นว่าเป็นสัตว์กล้าสักที ก็เช้านี้ก็มีอะไรครับให้อาหารวัวเหมือนเดิม ข้างหลังก็จะเป็น หญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ ที่กำลังจะปลูกใหม่ก็ เยอะอยู่ ครับแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังหัดทำ YouTube อยู่นะครับ